เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ ก็เจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับ กดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คันนี้ก็ปี สองพันเจ็ด ครับถูกๆกันไปเลยครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นชุดกันชนหน้าแต่งนะครับ สีสันเงางามครับ เป็นสีดำนะครับรถปี สองพันเจ็ด เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดาครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี ภายในยังสวย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด คุ้มๆเลยนะครับ เอาไปขี่กันหล่อๆเลยครับ กับราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาสุดคุ้มครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ถ้าสนใจสามารถไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการนะครับ ติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้ หรือกดที่ลูกศรก็ได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนครับ ปี สองพันเจ็ด ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Chevrolet Optra เบาะผ้าครับ หน้าต่างไฟฟ้า มีเครื่องเล่นเสียงครับ ตัวเบาะก็ยังสภาพดีอยู่นะครับ ไม่ขาดไม่โทรมนะครับ นะครับ อาจจะมีรอยดำๆอะไรกันบ้างนะ ก็ไปเข้าซักอบรีดเข้าคาแคร์นะครับ ทำความสะอาดกันได้ครับ แต่ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดไม่ยับเหี่ยวนะครับ ห้องเครื่องก็ตามนี้เลยนะครับ ไม่ได้ล้างนะครับ ตัวรถปียังใหม่ครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ